สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ขาวันนี้เจามาตอบคอมเมนต์เอนะจากคอมเมนต์ที่ได้เห็นอยู่ในขณะน,นี้นี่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 คอมเมนต์ comment นี้นะเขาบอกมาว่าสมมุติว่าเราเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบโดยที่เราไม่ทําการคว้านอ่าทีนี้ก็ให้ทําการลันอินไปเรื่อยๆนะพอผลระยะลันอินแล้วร้อยนะ รอยที่กระบอกสูบเนี่ยนะรอยพวกเนี้นะเห็นไหมอ่ามันจะหายไปหรือไม่เพราะว่าอ่าลูกสูบกับแหวนมันเคลื่อนที่ขึ้นลงนะอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า 1. ลูกสูบกับกระบอกสูบไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงสองอ่าข้อที่สแหวนแหวนกับกระบอกสูบมีน้ํามันขั้นกลางอยู่ มันไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงนะดังนั้นไอร้รอยที่ท่านถามเข้ามานี้เนี่ยรอยพวกนี้อรอยลูกสูบเบรกเนี่ยนะมันลึกลงไปเท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่าล่ะขนาดควานกีละ0.25%ขนาดควานกีระ0.25มันยังไม่หมดไสเลยนะครับอ่ามันยังไม่หมดรอยเลยมันยังไม่หมดรอยเลยนะบางทีมันลึกนะที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเราต้องใช้ เครื่องมือในการวัดว่ามันสึกลงไปเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าสึกเท่าเส้นผมเราเนี่ยสึกเท่าความหนาของเส้นผมเราเนี่ยถ้าเห็นเป็นรอยเส้นแบบเนี้ยนะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าควันไหลแน่ๆนะควันไหลแน่นอนควันไหลชัวร์เลยนะอ่านะนะแต่ถ้ามันสึกแบบเนี้ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบนะอ่านะรถขายหมูปิ้งอย่างอายบอกไว้ก่อนนะทีนี้นะถ้าหากว่า บางครั้งบางทีนะบางทีนะอ่าเดี๋ยวเราเอากระบอกสูบอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะกระบอกสูบตัวนี้ไม่มีรอยนะไม่มีรอยบาดไม่มีรอยแผลสึกร้อตามอายุการใช้งานแต่ทําไมเขาไม่ทําการเปลี่ยนแค่แหวนกับลูกสูบนะทําไมเขาไม่ทําการเปลี่ยนแค่แหวนกับลูกสูบนะอ่ามันมีเตุผลอยู่ตรงที่ว่ากระบอกสูบเนี่ยถ้ามันสึกลงไปกระบอกสูบเมื่อ ถูกลูกสูบถูกแหวนเนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นลงถึงแม้ว่ามันจะมีน้ํามันขั้นอยู่แต่ผลระยะยาวนะหลายหมื่นกิโลเมตรกระบอกสูบมันก็สึกหรออย่างเช่นเคสนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นรอยสึกอยู่เห็นไหมเนี่ยไอ้ขอบบนเนี่ยมันจะเป็นกระบอกสูบเดิมตรงนี้มันจะสึกหรอลงไปเราเอามือลูบมือเกาเราก็จะรู้ว่ามันเป็นบ่าอยู่นะในขณะที่มันไม่มีรอย หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้เราก็ทําการเปลี่ยนแหวนก็ได้นี่ว่าอ่าในเคสแบบเนี้ยคุณเปลี่ยนแหวนคุณเปลี่ยนแหวนไปก็จริงนะปากแหวนมันห่างปากแหวนมันห่างมันก็มีโอกาสที่น้ํามันจะรอดขึ้นมาอ่าท่องเผาไหม้เกิดอาการควันไหลลถกินน้ํามันเครื่องได้อีกประเด็นหนึ่งก็คือกระบอกสูบที่ผ่านการใช้งานมาเราไม่รู้ว่ากระบอกสูบตัวเนี้ยมันบวมหรือไม่ถ้ามันบวม จุดขี้มันคลองตัวออกมาอ่ามันก็ทําให้ปากแหวนมันชิดเข้านิดหนึง่งจุดขี้มันเว้าเข้ามันเว้านะจุดที่มันเว้าเข้าไปตรงนี้ปากแหวนก็ห่างแต่จุดขีแบบว่ามันเป็นขึ้นลูกและนาดล่างง่ายๆมันเะป็นขึ้นลูกะน้าดนานะทีนี้ด้วยความเร็วของลูกสูบแหวนเนี่ยที่มันเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ยนะจังหวะที่มันเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ย มันก็จะกระโดดข้ามตรงเป็นร่องไปน้ำมันเครื่องนั่นแหละน้ำมันเครื่องมันจะไปอยู่ตรงที่ร่องร่องที่มันเว้าลร่องที่มันสึกนั่นแหละมันจะทําให้เกิดอาการควันไหลรดกินน้ํามันเครื่องดังนั้นนะสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าเนี่ยถ้ากระบอกสูบเป็นรอยในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยหรือมันไม่เป็นรอยเลยเปลี่ยนแค่แหวนได้ไหมคาตอบก็คือไม่แนะนําให้ทาอย่าหาทําเพราะว่าซื้อลูกสูบกับแหวน ราคาต่างกับค่า,าควานร้อยเดียวร้อยกว่าบาทนะอ่าสมมุติสมมตุติสมมตุติสมมุติก็แล้วกันนะสมมุติว่าซื้อชุดลูกสูบหนึ่งชุดลูกลูกแหวนสลักมันมาด้วยกันลูกแหวนจิ๊บสลักมันมาด้วยกันอ่าสมมุติว่าคุณซื้ออยู่ราคาห้าร้อยอ่ะมันจะไม่บวกคา่าควานอีกร้อยหนึ่งนะบางที่เอาลูกสูบก,กับเขาเขาเอาแค่แปดสิบาทเต็มที่ไม่เกินร้อยห้าสิบาทค่าควานแค่นั้นเองนะ บอกไว้ก่อนอย่าไปหาคำนะครับพน้อง f อนะก็เนะี่ยถ้ากระบอกสูบเป็นรอยขวานเลยนะหรือไม่ก็เปลี่ยนกระบอกสูบเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่เลยนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ f อที่เข้ามารับชมสวัสดีจ้า